สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมร้านอาหารจีนสไตล์ชิคๆกันครับ บรรยากาศโดยรอบของร้านประดับไปด้วยดวงไฟสวยงามมากครับ ร้านอาหารแห่งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเรามากางเต็นท์กลางแจ้งรับประทานอาหารกันเลยครับ ภายในเต็นท์จะมีเครื่องปรับอากาศคอยให้ความอบอุ่นในช่วงหน้าหนาวด้วยครับ
มาที่ไหนครับ กิน
ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสำหรับหัวกัวครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ โดยจะมีน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำซุปผักครับ และนี่ก็เป็นชุดเซตสำหรับสองคนในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหยวนครับ ข้าวผัดเนื้อนุ่มหอมอร่อยมากครับ ถึงเวลากินหัวกัวแล้วครับ ซอขอนิโรชวนของที่นี่อร่อยมากครับ ซาลาเปาไส้ครีมสำหรับเจ้าตัวน้อย เนื้อนุ่มลื่นลิ้น น้ำจิ้มอร่อยกำลังดีครับ ชนแก้วกันไป
อิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ โอ้โห โอ้โห
ส่วนข้างนอกนะครับก็จะมีเปลยวนนะครับให้มานั่งเล่นกันครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ตัวน้อยไม่ยอมกลับบ้าน วิ่งเล่นใหญ่เลยครับ
บ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
สรุปโดยรวมร้านนี้นะครับเหมาะสำหรับมากับคู่รักหรือว่ามากับครอบครัวก็ได้ครับ บรรยากาศดีเหมาะสำหรับถ่ายรูป อาหารก็อร่อย เพลงก็เพราะ สำหรับผมแล้วประทับใจมากครับ สำหรับวันนี้เขยจีนสตอรี่ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ